ที่นี่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แหล่งรวมสรรพวิชาของแผ่นดิน ที่จะทำให้คนทั้งประเทศอยู่ดีกินดี หากแต่ความรู้ในการแสวงหาทรัพย์อย่างเดียวนั้น อาจไม่เพียงพอที่จะทำให้บัณฑิตประสบความสำเร็จในชีวิต จำเป็นจะต้องปลูกฝังคุณธรรมให้เกิดขึ้นตามไปด้วย และบุคคลท่านหนึ่งที่ได้สร้างคุณูปการแก่มหาวิทยาลัยอย่างเด่นชัดมาตลอด 40 ปี นั่นก็คือ พระเดชพระคุณพระภาวนาวิริยคุณ พระพ่อผู้กลับมาเป็นที่พึ่ง ดุจดังร่มเงาของชาวนนทรี ใครเลยจะรู้ว่า อาคารชั้นเดียว บริเวณโรงเก็บอาหารวัวเก่า ที่บุด้วยผนังและหลังคาอย่างง่ายๆ จะกลายเป็นจุดกำเนิดของตำนานการปลูกฝังความดีให้แก่นิสิตเกษตรควบคู่ไปกับความเก่งกล้า ที่มีใบปริญญาเป็นเครื่องยืนยันมายาวนานหลายทศวรรษ
เจริญพร อาตมาพระจิรวัฒน์สันติวัฒโน เกษตรรุ่นที่ 29 อาตมาก็อยากจะขอพูดในฐานะที่เป็นหนึ่งในคณะที่ร่วมก่อตั้ง ชมรมพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เมื่อปี พ.ศ. 2516 สำหรับก่อนหน้าปี 2516 น่ะ เกือบจะมีการจัดตั้งชมรมพุทธศาสตร์เป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาเหมือนกันในสมัยที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสอง คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพยานมหามุนี แล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาวิริยคุณ กำลังเรียนอยู่ สมัยนั้น ท่าน ก็อยากจะให้มีชมรมพุทธศาสตร์ขึ้นมาเป็นกิจลักษณะ จำได้ว่าท่านได้หมายตา นิสิต ในเกษตรที่จะ มาเป็นประธานที่ท่านอยากจะสนับสนุนเพราะเห็นว่านิสิตคนนั้น เคยบวชเรียนมาแล้วปรากฏว่าคนที่ท่านหมายตาว่าจะให้ไปเป็นประธานสนับสนุนให้เป็นประธานชมรม ยังกินเหล้าเมายาอยู่ ท่านก็เลย เปลี่ยนใจว่า คงต้องรอโอกาสที่จะ หาประธานหาคนที่มีทั้งภูมิธรรมแล้วก็มี ความประพฤติมีศีลมีธรรมดังนั้น หลังจากที่มีการอบรมธรรมทายาทรุ่นแรก พอดีอาตมาก็เป็นหนึ่งใน ที่ผู้ที่มาอบรมธรรมทายาทรุ่นที่หนึ่ง ที่เรียกว่ารุ่นทนทายาทนะ ในการอบรมรุ่นแรกเนี่ยมีผู้เข้าอบรมธรรมทายาทประมาณ60ท่าน ซึ่งกว่าครึ่งเป็นนิสิตจากเกษตร ก็เลย มี กำลังมีเครือข่ายพอสมควรที่จะจัดตั้งชมรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสองก็ ว่ามีดำริว่าเมื่อเราได้ผ่านการอบรมผ่านการฝึกปฏิบัติมามีภูมิธรรมมีความประพฤติที่ น่าจะเป็นต้นแบบต้นแบบให้แก่เพื่อนๆนิสิตได้ท่านก็สนับสนุน ให้เข้าไปจัดตั้งชมรมพุทธศาสตร์
ตลอดหลายปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่ก่อตั้ง พี่น้องชมรมพุทธยังคงเดินหน้าภารกิจสร้างคนดีได้อย่างสม่ำเสมอ ถึงแม้จะต้องอยู่ในสถานที่เล็กๆและอาจไม่เพียงพอหากมีผู้สนใจพระพุทธศาสนาเพิ่มขึ้น จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2527 ดร.จงรัก ปรีชานนท์ อธิการบดีในสมัยนั้นได้รวบรวมเพื่อนครูบาอาจารย์และบุคคลที่สนใจมองหาสถานที่สร้างอาคารถาวรสักแห่งหนึ่งที่จะใช้ประกอบกิจกรรมต่างๆทางด้านพระพุทธศาสนาและเป็นศูนย์กลางในการเผยแผ่ธรรมะให้แก่บุคคลทั่วไปได้ท่านจึงได้นำเสนอโครงการพุทธเกษตรขึ้นมา
ชมรมพุทธศาสตร์ น่าจะเป็น ศูนย์กลางหรือเป็นหัวใจของชมรมอื่นๆ เช่นเมื่อเวลาจัดงานต่างๆเป็นพิธีกรรมในมหาวิทยาลัย เราก็จะเอาชมรมพุทธศาสตร์เนี่ยเป็นผู้นำ ยกตัวอย่างอย่างวันไหว้ครู ทีนี้ก็เมื่อมาหาชมรม พุทธศาสตร์ก็เห็นว่ามีที่อยู่อาศัย ไม่น่าดู ก็ได้เชิญ ประธานชมรมสมัยนั้น ชมรมพุทธศาสตร์เนี่ยอยู่กันอย่างนี้เนี่ย มันมีความอึดอัดไหม ต้องการอะไรบ้าง นะเขาก็บอกว่าเขาอยากได้ที่ ของชมรมเป็นโดยเฉพาะเพราะว่าเวลานี้ก็ไปอาศัย คณะอุตสาหกรรมเกษตรอยู่ แต่เราอยากจะให้มันเป็น สถานที่ที่ เชิดหน้าชูตาของมหาวิทยาลัยเหมือนกัน ทั้งที่เงินไม่มีนะ ก็เลยบอกนิสิตว่า เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นขออาจารย์ลองไปคิดอีกทีหนึ่ง ก็เลยไปหาสถาปนิกชื่อบุญยวัฒน์ทิพย์ทัศน์ เขาเป็นสถาปนิกที่มีชื่อเสียง ประชุมสภามหาวิทยาลัยขอเงินก็1 ล้านบาทกว่า ขอเงิน ซึ่งเป็นเงินนอกงบประมาณ นอกจากนั้นก็จะขอ เรี่ยไร เอาจากผู้ปกครองของนิสิตและผู้ใกล้ชิดต่างๆ มีคนให้เงิน มากที่สุดก็ราวๆแสนเศษๆมีคนให้น้อยที่สุด ก็ราวๆ20 บาท แต่เป็น20 บาทที่น่าประทับใจมาก เป็น มารดาของนิสิต เขาได้รับหนังสือเรียรายเชิญชวน แล้วก็ เขาก็เขียนตอบมาด้วยพร้อมกับเงิน20 บาท ก็บอกเขามีรายได้น้อย แต่ก็มีความดีใจเหลือเกินที่ลูกเขาได้เข้ามาอยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มีครูบาอาจารย์มีความปรารถนาดีที่จะอบรม แล้ววันที่2 มิถุนายน 2529 เป็นวัน ที่วางศิลาฤกษ์ ประธานฝ่าย บรรพชิตคือสมเด็จพระญาณสังวร ฝ่าย ฆราวาสก็คือหม่อมเจ้าจักรพันธ์เพ็ญศิริจักรพันธ์
ณแดนดินถิ่นนี้คือที่เกิด ก่อกำเนิดสายใยสายธรรม พุทธเกษตร คือที่น้อมนำ ทำกิจกรรมเพื่องานพระศาสนา ขอเชิญน้องพี่นนทรีหญิงชาย ทุ่มเทแรงใจแรงกายกันมา ตามรอยพระบาท พระศาสดา ส่องแสวงหาแดนดินถิ่นสันติชน แม้บางครั้งต้องอ่อนล้าโรยแรง หัวใจแข็งแกร่งไม่เคยจำนน แม้งานจะหนัก ก็จะอดทน มุ่งมั่นฝึกฝน เพื่อตนและคนมากมาย ลูกน้อมเสียงกล่าวอัญชุลีกร น้อมทำคำสอนไปจนวันตาย มุ่งสร้างความดี จนวันสุดท้าย เพื่อจุดมุ่งหมายพุทธเกษตรแดนธรรม
จากวันนั้นถึงวันนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวยังคงเป็นต้นบุญต้นแบบของลูกๆชมรมพุทธอย่างเด่นชัดเสมอมา และถึงแม้จะจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมา 40 กว่าปีแล้วก็ตาม แต่ท่านยังไม่ลืมสถาบันแห่งนี้ ทั้งยังคงซาบซึ้งในคุณของครูบาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา และเห็นคุณค่าของการสร้างคนในรั้วมหาวิทยาลัย ท่านจึงสละเวลา เดินทางมาแสดงธรรม ให้แก่คณาจารย์ และนิสิตรุ่นแล้วรุ่นเล่า ด้วยตัวของท่านเองเป็นประจำทุกปี นับเป็นความเมตตาอย่างสูงยิ่งที่เหล่าคณาจารย์ และศิษยานุศิษย์ชมรมพุทธศาสตร์จะขอจดจำ และดำเนินรอยตามอย่างไม่มีวันลืมเลือน
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เราไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จักเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง
มีใคร ไหนบ้าง
แนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร